เช้านี้คุณพลาดอะไรไป ความลับสุขภาพวัยเก๋าที่ต้องรู้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ นั่นก็คือ มื้อเช้าครับ หลายคนอาจคิดว่า อ้าว มื้อเช้าอะไรก็เหมือนกันแหละ แต่จริงๆ แล้ว มื้อเช้าไม่ใช่แค่เติมพลัง แต่ส่งผลต่อสุขภาพ ความแข็งแรง และพลังงานของเราในวันนั้นทั้งวัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดในมื้อเช้าสำหรับผู้สูงอายุ ก็คือโปรตีนครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมโปรตีนถึงสำคัญสำหรับผู้สูงอายุ ร่างกายเราจะสูญเสียกล้ามเนื้อช้าๆ ทุกปี ถ้าเราไม่ดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อาจทำให้เดินช้า มีแรงน้อย และเสี่ยงต่อการล้ม และโปรตีนนี่แหละครับ คือวัสดุก่อสร้างกล้ามเนื้อที่ร่างกายต้องการ แต่การกินโปรตีนไม่ใช่แค่กินเยอะๆนะครับ ต้องกินให้ถูกเวลาและกินให้เหมาะสม มื้อเช้าเป็นเวลาที่ดีที่สุด เพราะร่างกายตื่นจากการพักผ่อนยาวตลอดคืน ถ้าเราได้โปรตีนเพียงพอ ร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์ สร้างกล้ามเนื้อ และให้พลังงานตลอดเช้า ลองมาดูตัวอย่างมื้อเช้าแบบง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุ ไข่ต้ม ขนมปังโฮลวีต นมอุ่น ง่าย ย่อยง่าย และมีโปรตีนครบ ไข่ต้มช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ขนมปังให้พลังงาน และนมช่วยซ่อมแซมเซลล์ข้าวต้มกับเต้าหู้และผักนุ่ม ใครเคี้ยวยากหรือฟันไม่ค่อยดี จะกินแบบนี้ง่ายที่สุด เต้าหู้ให้โปรตีนคุณภาพสูง และผักช่วยใยอาหาร โยเกิร์ตใส่ผลไม้และธัญพืช นุ่ม กินง่าย สดชื่น และยังมีโปรตีน วิตามิน และใยอาหารครบ หลายคนอาจถามว่า ต้องกินเยอะขนาดไหนถึงพอสำหรับผู้สูงอายุ แนะนำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมโปรตีนต่อมื้อเช้า แต่ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าเริ่มจาก สิบถึงสิบห้า กรัมก่อน แล้วค่อยเพิ่ม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ทีนี้ลองจินตนาการสถานการณ์เช้าๆกันครับ เช้าแบบที่หนึ่งคุณยายตื่นมาหิวเล็กน้อย เปิดตู้เย็นเจอไข่กับขนมปัง ไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้มื้อเช้าที่ครบโปรตีน เช้าแบบที่สอง คุณปู่ตื่นมาแล้วรู้สึกอ่อนเพลีย เพราะไม่ได้กินโปรตีนเลยเมื่อคืนนี้ กว่าจะได้พลังเดินไปห้องน้ำก็เหนื่อย เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันชัดเจนเลย มื้อเช้าแบบมีโปรตีน เท่ากับ เริ่มวันได้สดชื่น แข็งแรง และคล่องตัว มื้อเช้าแบบไม่มีโปรตีน เท่ากับ ร่างกายอ่อนล้า กล้ามเนื้อลดลง และความเสี่ยงต่อการล้มสูงขึ้น อีกสิ่งสำคัญคือ การดื่มน้ำร่วมกับมื้อเช้า น้ำช่วยให้การย่อยโปรตีนดีขึ้น และช่วยให้กล้ามเนื้อรับสารอาหารเต็มที่ สำหรับผู้สูงอายุ แนะนำดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วหลังตื่นนอน ก่อนเริ่มมื้อเช้า สำหรับผู้สูงอายุบางคน ที่กินลำบากหรือเคี้ยวยาก สามารถเลือกอาหารที่นุ่ม เช่น โจ๊ก ข้าวต้มกับเนื้อสับ เต้าหู้ หรือสมูทตี้ผสมโยเกิร์ต ยังไงก็ได้ให้ร่างกายได้รับโปรตีนครบ นอกจากนี้การออกกำลังกายเบาๆช่วงเช้า เช่น เดินช้าๆ หรือยืดเส้นยืดสาย จะช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อจะฟื้นตัวเร็วขึ้น และทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น คำถามที่หลายคนสงสัย ถ้ากินโปรตีนเยอะตอนเย็น แทนตอนเช้าจะได้ผลเหมือนกันไหม คำตอบคือสำหรับผู้สูงอายุ การกินโปรตีนตอนเช้าจะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และให้พลังงานตั้งแต่เริ่มวัน กินเยอะตอนเย็นก็ได้ แต่ผลต่อพลังงานและความคล่องตัวในตอนเช้าอาจน้อยกว่า คำถามต่อมา ถ้าไม่ชอบไข่หรือเนื้อสัตว์ทำยังไง คำตอบคือ มีอาหารทางเลือกหลายอย่าง เช่น โยเกิร์ต เต้าหู้ นม ถั่ว หรืออาหารเสริมโปรตีน สำคัญคือกินให้ครบทุกวันและสม่ำเสมอ สุดท้าย ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า มื้อเช้าไม่ใช่แค่เติมพลัง แต่เป็นมื้อสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย ถ้าเราทำถูก ต้องทำเป็นประจำ วันต่อวัน ร่างกายเราจะชัดเจนว่าพลังมาเต็ม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการวันนี้ครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้เข้าใจเรื่องมื้อเช้าและโปรตีนมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนผู้สูงอายุหรือครอบครัวของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในพลังสุขภาพวัยเก๋าตอนหน้าครับ